นะครับ วันนี้หลานหลานจะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยลูก คิมร้องเพลงให้ฟังหน่อย ทำหน้าตาด้วย อ้าวเอาใหม่ ติดเตเต one two ว้าย บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย
Bye.